ดักหนูครับ สูตรโบราณครับนี่ อันนี้แบบบ่มียางยืดครับนี่ บ่ได้ใช้ยางครับใช้ไม้ไผ่เป็นตัวดี แท่งสองหูครับ ตัวนี้เขาจะได้เจาะออกอยู่ครับ แต่ว่าเขาแท่งไว้ให้เขาเอามีด ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับผมอีกคือเก่าแล้วครับ กับหมอแคนเตาครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปหาอยู่หากินทางใดครับมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาผลิต กับดักครับกับดักโบราณครับ นี่ครับกับดักเฮา อันนี้หน่วงใช้หนูครับนี่พาพี่น้องมาเฮ็ดอันนี้ครับฝนตกลิ้นครับพี่น้อง เดือน2เดือน3แล้วพอใส่หนูท้องขาวหนูน้ำห้วยแล้วครับ นี่ครับ นี่ด้วงดักหนูครับ สูตรโบราณครับนี่ อันนี้แบบบ่มียางยืดครับนี่ บ่ได้ใช้ยางครับใช้ไม้ไผ่เป็นตัวดีด เป็นตัวดึงสายครับ แบบสูตรโบราณเลยครับสไตล์โบราณ อันนี้เขาจะใช้ดัก หนูท้องขาวครับ หนูฟาน หนูขี้ขมหรือว่าหนูขมหนูเขียวขาว หนูพุก แล้วก็กระแตกระรอกบ่างครับ ที่มันดักได้ครับ บ่างก็ดักต้องดักนำต้นไม้ครับต้นใดมันกินเฮาก็ขึ้นดัก อันยามเดือน3นี่เฮาสิไปดักหนูน้ำห้วยครับน้ำหิมห้วย พวกหนูท้องขาวหนูเขียวขาวหนูแดงครับหรือว่าหนูฟานนั่นแหละ หนูหวายครับ อันนึง หนูหวายกับเขาครับอันนี้ แต่ว่าบ้านผมบ่มีหนูหวายตะกี้ผมใส่อยู่พูนอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ผามย่อยครับหนูหวายถือดีครับใช่อันนี้ แล้วหนูพุกก็บ่ปานใดครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดบั้งน้อยนะเฮาสิเน้นตัวน้อยครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับนี่ เราสิเฮ็ดจังซี่ เราต้องตัดกระบอกแบบนี้ก่อนครับนี่ ตัดแล้วก็มาเจาะ รูครับ เจาะรูแบบนี้ เดี๋ยวเราสิตัด เริ่มตั้งแต่ตัดกระบอกให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ บ้านผู้ใดมีหนูหลายอยากเฮ็ดใส่ก็ลองเบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดนำครับ นี่สูตรโบราณครับถูกดี อุปกรณ์ที่เราต้องหาอันนี้ครับนี่ ไม้ไผ่ครับ เอาขนาดปลายๆมันครับ เพื่อที่มาเฮ็ดกระบอก หรือพี่น้องบ่มีสิเอาท่อ PVC ก็ได้ครับ ขนาดประมาณ2นิ้ว 2นิ้วถึง2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่งก็ใหญ่โพดครับ2นิ้วแล้วพอดีเฮาก็สิมาตัดครับ ตัดเป็นกระบอกแบบนี้ เดี๋ยวเฮาสิตัดให้เบิ่งว่าเอาประมาณใดเอา จักเส้นครับ เดี๋ยวเฮาสิไปตัดตรงนั้น แล้วก็คั่นมันครับนี่ คันมันนี่ก็เหลาธรรมดาพี่น้องนี่สิบ่เหลาให้เบิ่งครับพอสิเหลาเป็นอยู่อันนี้ เพราะว่าตัวยากมันอยู่ในตัวนี้ครับ ตัวคันมันนี่ก็ให้มันแข็งจักหน่อยครับแข็งประมาณนี้ นี่ครับ นี่เราก็เหลาไว้หลายเติบครับ20กว่าอัน นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นตัวดีดครับนี่ ตัวนี้พี่น้องเหลาจั่งใดก็ได้ครับว่าแต่ให้มันดีดได้
ตอนต่อไปขั้นตอนนี้ครับ การตัดกระบอกครับนี่ หาบางอย่างสิครับก็ตัดเจียนมาวันนี้เขาค้างคอไว้ที่ก็ได้ครับนี่เพื่อมันจะได้ทนครับ บ่ค้างคอก็ได้ครับเขาจะเอาแบบบ่ค้างคอก็ได้แต่มันสิบ่ทนมันสิแตกนะ แต่เขาค้างคอไว้มันสิได้โดนครับค้างคอไว้ข้างนึง ครับบางอย่างนึงเขาก็เอาสัก2อันครับเอาหัวกับท้ายมันแต่ตัวกลางมันพี่น้อยเอาก็เอาครับบางผมก็เอาอยู่ดอก การตัดเขาสิใส่ ฝ่ามือเขาเนี่ยครับถาบลงไป นี่ครับ ให้มันได้ฝ่ามือนึงสิเขาก็ไม้ไว้นี่ครับ ได้ละเรื่อย นี่เขาก็มาตัดครับนี่ อันนี้สูตรโบราณนะครับ แบบบ่มียางยืด นี่พี่น้อง ได้แล้วครับนี่ เสียงรถอาจจะรบกวนแหน่จังหน่อยครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่หน้าบ้านที่แรกว่าจะเฮ็ดหลังบ้านแล้วมันฝนตกว่าจะเฮ็ดอยู่ป่าไผ่ครับนี่ครับขนาดนี้ ความยาวก็ประมาณจัก10นี่ครับ11เซนบ่11เซนครึ่งเกือบ12เซนครับประมาณนี้ครับเพราะว่าผมบ่ได้อันนั้นนะผมใส่ฝ่ามือกาวเลยแบบสูตรโบราณครับวันนี้เขาได้กระบอกมาแล้วเขาสิมาเฮ็ดหมองเน็บเสียกครับ นี่เฮ็ดหมองเน็บเสียกแบบนี้ เดี๋ยวเขาสิพาเฮ็ดครับ ขนาดนี้ครับ นี่พี่น้องเขาได้กระบอกแล้วครับนี่ วันนี้เขาจะเอาทั้งใดเป็นทั้งเทิงเขากะเบิ่งทรงมันครับ หันเบิ่งทรงมัน ให้มันกลมๆแน่เดี๋ยวทั้งนี้ครับนี่ข้างบน เขาได้ข้างนี้เขาขีดไว้ที่ครับ เพื่อไม้ครับ นี่ครับ ขีดให้มันเป็นทางที่ครับ อันนี้เป็นข้างบนครับนี่ที่เฮ็ดตัวนี้ครับ นี่ มันเป็นทางนี้ครับหันเป็นทางเทิงนี่จอไว้แต่จอหูไว้นี่เขาขีดไว้ครับจอเขาที่เฮ็ดนี่มันก่อนครับนี่เฮ็ดตรงนี้เสียกมันก่อนครับ เดี๋ยวหูนี่เดี๋ยวสิบอกว่าวัดเอาเท่าใดครับแต่ว่าอันดับแรกต้องเฮ็ดอันนี้ก่อนครับมันสิหูจัก อันนี้เขาได้ข้างบนมาแล้วครับนี่เขาก็ไม้ไว้ นี่ครับได้หมองไม้แล้ววันนี้เขามา เอามีดแหลมครับ แทงเข้าไปนี่ครับ เลาะหมองไม้เขานี่ ขีดครับ เห็นบ่ละกล้องก็ได้ ขีดอ้อมครับพี่น้อง ขีดอ้อมกระบอก ซื้อแน่บ่ซื้อแน่ละบาทนี่ ไหลไปทั่วทีบแล้วมีดก็ได้ นี่ครับประมาณนี้ ไปขีดไปอีกครับอ้อมเอาปลายมันขีดครับ ขีดให้มันเข้าไปเลิกเติบเลยพี่น้องประมาณจัก 2-3 มิลครับ2 มิล 3 มิล นี่ครับขีดมันจะเป็นข้องแบบนี้ครับนี่ นี่ อันนี้เขาก็มาขวดข้างหน้ามันออกครับ นี่ ปลายมีดนี่ครับ ขวด มันจะเป็นหมองเหน็บเสียกครับตัวนี้เพราะว่าเสียกเฮาสิบ่โผล่ครับยามเฮาใส่หนูจังบ่ตื่นมันสิบ่กัดพร้อมครับ บางตัวมันมาก็กัดเสียกก่อนนี่ครับคันเสียกโผล่ นี่ครับ ขีดที่เฮาแกะออกครับบัดนี้ แล้วมาไล่ตัวเก่านี่แหละ ไล่ตัวนี้ครับ ประมาณนี้พี่น้องนี่ อันนี้ตรงที่ขีดข้างบนที่เฮาหมายไว้ครับนี่ นี่เฮ็ดให้มามันสิมาบรรจบกันประมาณบ่ให้มันจอดกันก็ได้ครับหรือสิเฮ็ดรอบเลยก็ได้เฮาก็จังมาเจาะรูก็บ่ได้บ่ผิดครับแต่ผมสิจงไว้ประมาณนี้ล่ะจักเส้นนึง ซื่อกลางหม้องเฮาสินี่ บัดนี้เฮาสิเจาะรูครับนี่เจาะรูแบบนี้ครับ เฮาสิใช้เหล็กซี่ครับเจาะ เฮาสิได้เจาะรูนี้รูนี้แล้วก็มาเจาะรูนี้แล้วก็มาเจาะรูเสียบหลักมันอยู่ท้ายพี่ครับอยู่ข้างทางหลัง รูใหญ่ครับนี่ตัวนี้ อันนี้ข้างใต้ครับนี่ตัวนี้ข้างเทิงครับเดี๋ยวเฮาสิพาไปเจาะครับเอาเหล็กซี่เจาะครับใส่ไฟครับนี่ บัดนี้เฮาสิวัดจากตัวนี้มาหาตัวนี้ครับนี่ก่อนเฮาสิเจาะนี่ วิธีวัดเฮาก็ อันนี้หม่องกลางเฮาครับ เฮาใส่มือเฮานี่2 นิ้วครับ ทาบปั๊บปากมัน ทาบจากปลายกระบอกเลยครับ2 นิ้ว หมายไว้ครับ มันหอด2 นิ้วหม่องใด เฮาก็เอามีดขีดไว้ครับ ขีดไว้จนกะว่าเจ้าของเห็นพุ่นละ นี่ครับ ขีดไม้ไว้ ตรงนี้เขาจะเจาะหูปลายมันครับ2 หูเขาก็มีดไม้ไว้ครับ พุนๆจังหน่อย ก็ห่างกันประมาณจักเส้นหรือ2 เส้นครับ เส้นครึ่งถึง2 เส้น หูปลายมันอีกหูหนึ่งอยู่ทางพี่ครับที่พาลงเลยตัวนี้ เขาจะไปเจาะนี่ก่อนครับนี่ เจาะหูนี่หูนี่แล้วก็เจาะหมองนี่แล้วเขาจะมาขวดครับ
ครับพี่น้อง อุปกรณ์ต่อไปนี่ครับ เหล็กซี่ครับ มีขนาดน้อยแล้วก็ขนาด ใหญ่ครับ นี่ก็ประมาณเหล็ก2 หุน 3 หุนครับนี่ ตัวนี้ตัวเล็กใหญ่นี่ตัวเล็กน้อยนี่ก็จักมันเหล็กจักหุนละมันเหล็กขั้นห่มครับ เอาเหล็กซี่เข้าไฟเลยครับ นี่เฮ็ดแบบโบราณดีเลยครับหรือสิใช้สว่านเจาะก็ได้ครับแต่มันบ่ดีจังนึงมันเป็นขุยครับ ผ้าแตก
เหล็กซี่เขาไฟเลยครับ มีหลายเหล็กเข้าจอแล้วไว้ครับ เดี๋ยวถ่ายเหล็กที่ห้อนครับเขาจะเจาะตรงที่เขาไม้ไว้ครับ นี่ ตรงนี้แล้วก็มาเจาะตรงนี้เจาะไว้2 หูแล้วเขาจะเอามีดขวดครับมองนี่มองหูแพร่มันนี่ ตรงนี้เอาเหล็กที่เจาะก่อนแล้วก็มาเจาะข้างล่างอีกครับ เดี๋ยวถ่ายเหล็กซี่แดงกันพี่น้อง โอ้ตีนไปเตะตะกล้องเว้ย มันเส้นมึงว่าออกจากอันนี้เนาะนอนอยู่รอเตาไฟอย่างนั้นมึงก็ได้ เฮาถ่านี่เฮาเอาน้ำร้อนขึ้นข้างครับ นี่น้ำร้อนสมุนไพรครับพี่น้อง ต้มสมุนไพรครับ มันได้ดังไฟแล้วก็ได้ต้มไว้เสียดายไฟ นี่เฮาจ่อพี่น้องเบิ่งแต่ว่าอันซุมเฮาที่เฮ็ดเฮาจ่อไว้แล้วครับแต่วันเฮ็ดไว้แต่วันมันบ่ทันได้ประกอบ ฮ้อนไปแดงไปครับคันเหล็กซี่สีแดงนะครับเจาะ แทงเข้าไปเลยครับแต่ว่าระวังมือครับมือนั้นแทงมือผมฮ้อนๆโอ้ เป็นมือที่สุกครับ นี่ครับแต่ว่าอย่าเน้นอย่าคมนะครับมันสิแตก ให้ค่อยมันกินลงไปครับมันสิกินลงไปเองของมัน นี่ครับ ได้แล้วสองหูปากมันอันนี้เฮาสิเฮ็ดเสียกไก่ อันนี้เฮาสิเจาะหูแพครับหูแพใส่เหล็กไงครับ สองอัน ระวังมันลุยใส่มือครับ มันลุยใส่มือแล้วพวกคักขนาดพี่น้อง ปวดมุบๆเลยทั้งห่อนทั้งแหลมครับ แต่ว่าอย่าเน้นมันแห้งนะครับกระบอกมันสิแตกมันสิค่อยกินลงไปของมันครับ เย็นๆครับพี่น้องเฮ็ดอันนี้ เฮาก็แทงสองหูครับตัวนี้เฮาสิได้เจาะออกอยู่ครับแต่ว่าเฮาแทงไว้เฮาเอามีดเจาะง่ายซื่อ ปั๊บแล้วแล้วครับสองอัน แทงออกอีกก็ได้ครับ มันทะลุกันได้ครับ ครับ แล้วครับเดี๋ยวเฮาก็เอามีดมาแต่งอีกครับบัดนี้ มันยังหูนี่ครับนี่หูทางใต้ครับ เดี๋ยวเหล็กซี่ใหญ่ห่อนก่อน เหล็กซี่น้อยออกครับ ไม่ได้ใส่แล้ว รอมันเย็นครับนี่ เหล็กซี่เฮงใดก็เฮ็ดเหล็กธรรมดาเนี่ยครับเหล็กเส้นธรรมดาน้องมีเหล็กหยังก็เอาหรือว่าบ่มีเหล็กเอาสว่านก็ได้ครับ อันนี้ข้างบนนะครับนี่ นี่ข้างบนบัดนี้ครับข้างล่างเฮาเหล็กซี่ทาตัวนี้เฮาจ่อเลยครับจ่อทางใต้มัน เดี๋ยวสิจ่อให้เบิ่งครับจ่อจังได นี่ครับ อันนี้ข้างบนครับพี่น้องเหล็กซี่ทามสิครับแล้วก็ปีนลงเลยครับปีนลงปั๊บมันซื้ออะไรเอาซื้อนั่นครับนี่ข้างล่างมันนี่ แทงลงไปเลยครับนี่ แทงข้างในดีกว่า
เอาน้ำร้อนก็มอดแตะไฟนี่ครับสอดแล้วครับ มันสิสอดออกประมาณนี้ครับนี่ เราก็ลองหูมันครับ ตัวนี้มันสิกินเข้ามาก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้สำคัญ สำคัญแต่ว่าหูมันนี่ให้มันได้ก็พอครับ มันเสียบไม้หลักมันได้ครับ นี่ครับแล้วแล้วครับนี่ อันนี้เราไปแต่งไปขวดแล้วก็ใส่คันใส่นั่นแล้วก็แล้วครับ พอครับเหล็กซี่เรา ร้อนเราก็ต้มไว้นี่แหละครับ ร้อนแล้วเราจั่งมากินครับสมุนไพรครับในกา พี่น้อง เราซี่หูได้แล้วครับนี่ ทั้งหูนี่แล้วก็หูแพมันบัดนี้เราสิเอามีดมาแต่งครับแต่งให้มันเป็นแบบนี้ครับนี่ แต่งให้มันเป็นหูแบบนี้ เพื่อเราสิได้เฮ็ด เกล็ดมันครับตัวนี้ เราสิ พาแต่งเลยครับ ที่แต่งก็เอามีดกรีดเอาธรรมดาแหละครับ มีดปลายแหลมนะครับ คันเราเจาะรูมันก็แต่งง่ายครับ คันเราบ่เจาะมันแต่งยากครับมันได้เอามีดตอกเจาะเอาหรือพี่น้องสิเอามีดแต่มีดเจาะเอาก็ได้ครับแต่ว่ามันช้า นี่ครับประมาณนี้แล้ว วันนี้เราสิมาเหลาไล่คัดเจ็ดมันครับ นี่ครับ เราสิมาเหลาตัวนี้ครับนี่ เหลาไม้กลมๆธรรมดาแหละครับ เราก็มาใส่เราสิพาใส่สายแล้วก็เอาคันใส่แล้วก็แล้วครับบัดนี้ เฮ็ดบ่โดนครับ พี่น้องเราเหลาไม้สองตัวครับประมาณนี้ล่ะ นี่ครับเราจะมาเฮ็ดตัวนี้ครับ ตัวคัดมันนี่ แล้วก็ตัวเกล็ดมันครับนี่ เกล็ดมันนี่เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ตัวนึงเราจะเฮ็ดกลมซื่อๆครับตัวนึงเราจะเฮ็ดเป็นบักไว้ถ้าเกาะครับ มันสิเกาะตัวนี้ครับนี่ นี่มันสิเกาะจั่งซี้ครับนี่ ตัวเกล็ดตัวน้อยนี่ตัวนี้ เดี๋ยวมาเกาะในปากตัวนี้ครับ ยามหนูเข้าไปมันไปตำเกล็ดตัวนี้มันสิลั่นครับนี่ เดี๋ยวเราสิบอกวิธีเหลาเกล็ดครับ เหลาเกล็ดมันเหลาจั่งใดครับพี่น้องทาบเบิ่งในรูบั้งครับ นี่เราบัก เราสิเอาค่าใดเราบักค่านั้นครับแต่ว่าต้องเบิ่งรูมันครับนี่เอายัดลงไปในกระบอกครับ ไปเกาะไว้ เบิ่งว่ามันจูทางใต้บ่บ่ให้มันจูครับ กะว่าให้หนูเข้าไปให้มันไปตำตัวนี้บ่ให้มัน บ่แม่นว่าไว้ครึ่งหนึ่งก็บ่ได้ครับห่ามันรอดไป กะว่าพอดีครับจ่งไว้น้อยๆครับใส่ทางใต้ประมาณเซนหนึ่ง เราก็เหลาเลยครับได้จั่งซี้แล้ว มีดน้อยเรานี่ล่ะเหลา มาพี่น้องบัดนี้ เราสิพามาประกอบสายมันครับ นี่ครับ สายเราใส่เชือกเบอร์21ครับประมาณวาหนึ่ง อันนี้คันมันก็ประมาณเมตร10 เมตร12เซนครับนี่เมตรหนึ่งก็ได้ครับแล้วแต่ ถ้าก็จะเฮ็ด สั้นหลายจะเฮ็ดยาวหลายคันสั้นหลาย มันดีดบ่คืนครับอันนี้เพราะตัวนี้เราบ่ได้ใส่อัน ยางครับอันนี้ใส่แบบสูตรโบราณครับ เดี๋ยวเราสิพามัดสายอันนี้ครับเดี๋ยวสิเอากล้องเข้ามาใกล้ๆพี่น้องวันนี้เราสิพาผูกสายมันครับนี่ สายเราตัดมาแล้ววาหนึ่งครับเราเอาแหย่เข้ารูนี่ครับนี่ แหย่เข้ารูแรกครับ แล้วก็มัดไว้ครับ ขอดไว้ธรรมดานี่แหละ นี่ครับ มัดหัวขอดแล้วก็ เฮ็ดบ่วงมัดไว้เลยครับนี่ ปั๊บ ดึงครับ ส่ำนี้ครับนี่ หูแรกครับ เป็นลักษณะนี้ นี่หูที่สองก็ จั่งซี้ครับนี่ สอดลงมานี่ สอดปั๊บลงมา ให้มันเป็นหูกระต่ายประมาณนี้ครับมัดครับบัดนี้ มัดก็มัดจั่งใดก็ได้ครับว่าแต่มันอยู่ บ่ให้มันไหล แต่บ่ต้องเฮ็ดหูยาวก็ดอกพี่น้อง หูประมาณนี้ ประมาณนี้ครับหูมัน นี่ครับ มัดอีกรอบนึงครับ ดึงครับบัดนี้ มาแต่มันอยู่ นี่อยู่แล้วครับนี่ นี่ได้หูมันแล้วครับ บัดนี้เอาตัวนี้ครับนี่ ส่วนที่มันเหลือนี่ นี่ สอดลงหูนี่ครับ บัดนี้ก็เอาสอดขึ้นหูนี่ครับ มันจะเป็นบ่วงครับบัดนี้ นี่ครับ มันเป็นบ่วงลักษณะนี้ครับ ดึงเข้าไป ได้แล้วพี่น้องนี่ นี่แต่งบ่วงครับ พาเฮ็ด แต่งให้มันเต็มหูนี่ครับ นี่ แต่งเสียกมันจะมีหูเหน็บที่เราเฮ็ดที่แรกครับนี่ นี่ก็ว่าแม่นบอกละเอียดเติบอยู่เด้ครับนี่ เบิ่งแล้วก็เฮ็ดนำเลยเด้อครับเต็มหูแล้วครับพี่น้องนี่ แต่งบ่วงมันสิเข้าไปในร่องนี่พอดีบัดนี้ เราเอาตัวนี้ครับ โค้งมานำตัวนี้ปั๊บ เราหยิกกลางไว้ครับนี่ นี่ครับมันได้ส่ำนี้เราหยิบไปครับนี่ห้ามลงครับหม้องนี้ บัดนี้เราเอาเกล็ดมันมาครับนี่เกล็ดตัวแรกแบบนี้ครับ นี่ เกล็ดตัวแรกครับ ตัวนี้เราสิมัดแค่นี้ครับ วิธีมัด เฮ็ดบ่วงตะคุดเบ็ดคือเก่าครับ แต่ตรงนี้เราต้องจับไว้เด้อครับหม้องที่เราหมาย หรือย้านมันหลุดก็เอาแนวขีดไว้ก็ได้ครับแต่ว่านี่ผมก็กาวเลยครับ ดึงเนียนตะคุดเบ็ดครับต่อตัวนี้ต้องจับไว้ครับนี่ ข้างที่เราหมายนี่บ่ให้เลื่อนครับให้เลื่อนแต่ข้างที่บ่ได้หมายครับ เดี๋ยวมันสิบ่ฮอดคันบ่ฮอดเราก็ม้างใหม่บ่เป็นหยังพี่น้อง ได้แล้วก็ดึงครับ ดึงปั๊บลวด นี่ครับมัดอีกรอบนึง มัดธรรมดานี่ละ เพื่อบ่ให้มันไหลครับ นี่ได้แล้วพี่น้องนี่ ครับยามนั้นมันสิลงมาเกาะนี่ครับนี่ มาเกาะอยู่หูนี่ครับ นี่เกล็ดตัวนี้ เฮ็ดจั่งซี้ครับนี่
เฮ็ดได้จังไรวะ
ตัวนี้มันสิเป็นตัวเกาะครับ ตัวนี้เรามัดเชือกน้อยครับ เชือกใส่เชือกสีน้อยก็ได้ครับหรือเราสิม้างเอานี่ก็ได้ครับนี่ ม้างเอานี่เป็นแก้วหนึ่งครับนี่ แก้วเดียวก็พอ นี่ครับ น้องก็ขอนบ่วงมัดธรรมดานี่นะครับ ปั๊บ เป็นบ่วง ยักษ์เส้นนี้ครับนี่ มันอีกรอบนึง นี่ครับ พอแล้วนี่อยู่แล้วนี่ ตัวนี้บ่ได้รับน้ำหนักอิหยังดอกครับนี่ นี่ ประมาณนี้ครับนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆเด้อครับ ยามมันเฮาก็สิมามัดใส่นี่ครับ นี่ มัดใส่หางมันนี่ นี่ครับ ถ้าเฮามัดคันมันก่อนครับบัดนี้ แล้วเฮาเอาคันมาใส่ครับพี่น้อง คันหน่วงเสียบใส่ครับนี่ นี่ คันกับเราหางมันสิครับ เพื่อที่ได้ซุบใส่หูนี่ครับนี่ ซุบลงไปเลยครับนี่ กลับลงไป ดึงขึ้นครับ นี่มัดหัวมันพี่น้อง มัดใส่หัวคันมันนี่ โอ้ตัวนี้บ่ได้บากตัวนี้ คันไหม คันก็ลืมบากครับ น้องเอาซุปใส่ครับ ซุปกับเขารวด เอาเชือกตัวที่เฮา อันนี้ครับนี่ ขึ้นมามัดครับนี่ ที่มัดก็มัด จังใดก็ได้ครับว่าแต่มันอยู่ แต่ว่าให้มันเข่งนี่ครับ นี่ให้ลำมันตึง ให้ตัวนี้มันตึง ตึงประมาณนี้ ได้แล้วพี่น้องก็มัดเลยบัดนี้ มัดธรรมดานี่นะครับ รอบหนึ่งสองรอบก็แล้วแต่
อันนี้มันคือ5 บาทหลายแท้
อ้ออย่าไปซื้อหยังก็เอาไปซื้อโลดไป ซื้อแนวมันกินเป็นประโยชน์เด้อ มึงอย่าไปซื้อแต่ขนมมาได้เต็มกะลังอยู่บ่กินน่ะ นี่ครับ
ซื้อน้ำซื้อหยัง
ได้จั่งซี้แล้วพี่น้องนี่ ผูกแล้วนี่ครับมันสิเป็นลักษณะนี้เป็นขั้นที่
ซื้อน้ำซื้อหยังซุมนี้บ่
บัดนี้เราสิผูกเกล็ดมันครับนี่ ผูกเกล็ดตัวนี้ครับ เกล็ดตัวนี้เราก็ ดึงตัวนี้ลงมาครับนี่ ดึงตัวนี้ลงมาเกาะครับนี่ มันสิเข่งมันตึงเลยครับบัดนี้ ตัวนี้เราก็ เอาเกาะตัวนี้ครับแล้วเราก็เทียบเบิ่งมันสิอยู่ ระดับใด มันตรงอยู่ระดับนี้ครับให้มันตรงเลยครับบ่แม่นให้มันเอียงไปเอียงมาเดะ อ๋อ เฮ็ดน้อยหลายก็ก่อยาก แต่ว่าอย่าเฮ็ดเลิกหลายครับอันเดือยมัน นานลั่นครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เราผ่าครับ เอามีดผ่า นี่ ผ่ามันเป็นปลาย มันสิแตกจั่งซี้ครับเพื่อสิเอาเชือกเหน็บเข้าไปในนี้ครับเชือกตัวนี้ล่ะนี่ ผมสิเหน็บให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับเอาซุบเข้าในรูมันนี่ ดึงขึ้นครับมันอยู่ระดับใด มันอยู่ช่วงปลายๆนี่เราก็เอาลงมาปลายๆ เกี่ยวเข้าอีกครับ เอ้ามันคือเอาเข้ายากแท้ พี่น้องเฮ็ดอยู่หน้าบ้าน อันที่แรกเฮ็ดรอบหนึ่งแล้วเดะครับมันบ่ชัดผมก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่ หลังใหม่ หลังว่างหั้นมันบ่ชัดครับ นี่เราก็สอดเกี่ยวไปเกี่ยวมาครับว่าแต่มันอยู่ สอดใส่หม้องเราผ่านี่ โค้งกลับไปโค้งกลับมาครับ ครับ มันอยู่แล้วเราจั่งมัดครับ ได้จั่งซี้แล้วเราดึงลงมาเบิ่งก่อนพี่น้องนี่ มันได้ระดับบ่คันได้ระดับเราจั่งมัดไว้ครับ เอาซุบลงนี่ครับ นี่มันต่ำโพดครับนี่ นี่มันหางมันกอมโพดเอาคายเชือกออกครับ เอาไหม <coughs> น้องตีตัวนี้ออกครับตีตัวเฮาบากนี่ สอดกลับเข้ารถ มันอยู่ระดับใด เกี่ยวครับ อันนี้ก็บ่ตายตัวครับสูตรมัดว่าแต่มันอยู่ แต่ว่าให้มัน ตรงเท่านั้นแหละ เอา นี่ครับมานี่ ดึงลงมาเบิ่งครับอย่าฟ้าวมัดตาย ดึงลงมาเบิ่งมันอยู่ได้ระดับบ่ นี่ครับได้แล้วนี่ครับ ได้แล้วมัดเลยครับอันนี้ มันได้จังซี่แล้วนี่ ตรงที่แล้ว มัดเลยครับ ปลดลงออกมามัด มัดก็มัดธรรมดาเนี่ยครับ ว่าแต่มันอยู่
เศร้าเหรอวะ นะ
อิหยัง
เศร้าเหรอวะ
ไม่เช่าเลยลุงถ่ายคลิปอยู่นี่นะ
ถ่ายคลิปเพื่อมาเปิดกล้อง
เอ้าก็เปิดแล้วดิ มันแฮงยาวอยู่นี่
ไม่เอา
บ่ยาวก็บ่ละเอียดอันนี้เขาก็มัดเข้ามานี่อีกครับนี่ นี่มัดไว้บ่ให้ตัวนี้มันไหลออกมาซื่อครับ มัดเข้านี่ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ มัดจังไดก็ได้ครับว่าแต่มันอยู่ เพื่อบ่ให้ตัวนี้หลุดออกมาข้างท้ายซื่อๆครับตัวนี้ มันสิชัดบ่ชัดเด้อรอบนี้ก็ได้ รอบบ่หันบ่ชัดอีหลีครับบ่เห็น บ่เลยถ่ายใหม่ นี่ครับอยู่แล้ว ตัดครับ นี่แล้วแล้วครับพี่น้อง ทำนี้แล้วล่ะ ยามหางเฮาก็ดึงลงมาครับนี่ กึบ ตัวนี้กอลงหูมันครับ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ครับนี่ แต่งให้มันได้ลักษณะนี้ครับอันนี้ความยาวมันเท่าใดความยาวมันก็ประมาณหูนี่ครับ ประมาณหูที่เฮาเจาะ พี่น้องเราไม้กลมๆปั๊บ พี่น้องก็แทกจากปากมันนี่เห็นมาสุดหูทั้งท้ายนี่ครับเพราะว่ามันสิได้ยับมาทั้งหัวอยู่ ประมาณนี้ นี่ครับ เฮาก็สิตัดยาวไว้ก็ได้เฮาเฮ็ดใหม่ๆเฮาก็เพื่อเอามันยาวหลายเฮาก็จั่งตัดออกก็ได้ครับบ่มีปัญหาอันหูอันนี้มันเด้นี่ครับ อันเจ็ดมันนี่เฮ็ดยาวส่ำใดจงไว้ประมาณเส้นหนึ่งครับในหูมันน่ะอย่าให้มันจูพื้นครับ กะว่าให้หนูเข้าไปแล้วมันต่ำมันสิลั่นครับ บ่วงเฮาก็แต่งออกมาจั่งซี้ครับพี่น้องนี่ นี่ยามใส่เฮายามหางเฮาหางจั่งซี้ครับ ตัวนี้นี่ร่องเฮาเฮ็ดใส่เสือกไว้นี่ นี่มันสิเหน็บเข้าไปมิด นี่พี่น้องเราแต่งที่แล้วเราเอามาหางเบิ่งครับบัดนี้ นี่ครับเราหางลงที่ครับนี่ เราผูกเกล็ดแล้วดึงเชือกตัวนี้ออกมาครับ แต่งให้มันเต็มร่องตัวที่เราเฮ็ดขวดไว้นี่
เกี่ยมกับประตูที่นางดำปันดาบนี่
นี่ครับ เวลาใส่แต่งที่ครับ แต่งให้มันเก็บๆครับ เอาเหยื่อใส่ในรูนี่ครับ ที่อยู่ลักษณะนี้ครับนี่ เวลาเราหางเวลาหนูเข้าไปมันสิไปตำเกล็ดตัวนั้นครับ สิใส่เหยื่อหยังก็แล้วแต่พื้นที่ของไผของมันครับหนูเข้าไปมันสิไปตำเกล็ดตัวนั้นครับนี่ มันสิยักเลยครับนี่
เต็งมันเลย
บ่หลุดครับนี่ถอดผู้เดียวก็บ่ออกครับมือเดียว
แก้วมาก
นี่แล้วแล้วครับนี่พี่น้อง
โอ้ยก็สิเพิ่นนี่ล่ะ
ไปซื้อมาบ่
มีส่ำนี้ครับเวลาหาง
ไปซื้อมาบ่
เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งตัวมันแล้วนำครับนี่
กินยานี่บ่
ได้
เราเฮ็ดได้ประมาณจัก20กว่าหลังนะครับ
โอ้ยอย่าไปซื้อ
เราบ่ทันแล้ววะเราเฮ็ดได้20หลัง
ใส่เกียร์บัส
หน่วงเฮาก็แล้วแล้วครับนี่ ล่าหางกับหางตามที่ผมบอกแล้วครับ เอาใส่จังซี่ครับ หางเวลาหางมันนี่เป็นลักษณะนี้ครับตัวนี้เฮาก็ดึงลงไปครับ ดึงลงไปแต่งบ่วงครับนี่เชือกตัวนี้ หนูเข้าไปมันจะเป็นลั่นเลยครับนี่ ครับผม ก็มีทำนี่พี่น้องนี่ นี่ซุปเขาเฮ็ดไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่
เข้าตัว
ด้วงดักหนูครับ นี่ดักได้สุหนูครับ หนูพุกหนูท้องขาวหนูฟรานหนูหวาย กระแตกระรอกบ่างครับ ได้เบิดครับ เดี๋ยวเราสิไปดักเบิ่ง พี่น้องจึงติดตามไว้ครับ ครับผม การเฮ็ดหน่วงเฮาก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมรับฟังในช่องของเฮาครับ ขอให้พี่น้องสุขทุกคนครับผม อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอยู่ได้ความไข้ยังมีครับงวดสิมาขอให้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ร่ำรวยร่ำรวยกันสุขทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ